สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับวันนี้ครับก็มาถึงแล้วครับสำหรับการเปิดกล่องชุดใหม่ครับของการ์ดโปเกมอนนะครับที่มีชื่อว่านี่ฮะ ไชนีเทรเชอร์ นะครับ ex นะครับก็วางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้นะครับเป็นการ์ดที่แบบว่ายอดนิยมครับของในปีก่อนนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ครับใครที่เพิ่งเข้ามาชุดนี้เหมาะยิ่งกว่าเหมาะซะอีกนะครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับชุดนี้มีความพิเศษยังไงครับนอกจากว่าจะมีการ์ดชุดเก่าๆแล้วครับแน่นอนครับว่าชื่อ ชื่อมันเป็น Shiny นะครับก็จะมีสีที่แตกต่างก็คือสี Shiny ที่เรารู้จักกันนะครับนี่ตัวหน้ากล่องเลยนะฮะจะเห็นว่าโอ้โหชัดเจนแน่ๆว่าเด่นๆครับในชุดนี้ครับนั่นคือ ลิซาดอนนะครับ Shiny ลิซาดอน ex นะครับบอกเลยว่าใบนี้เป็นการใช้งานที่เก่งมากๆครับแล้วว่าเป็นแนวหน้าเลยนะครับแล้วก็มีเซอร์ไนท์นะครับนี่ก็เป็นสองตัวที่ผมอยากได้นะครับว่าจะได้หรือเปล่าทุกซองเนี่ยจะมี ex นะครับตอนนี้หนึ่งกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมดเอ่อสิบซองนะครับมาเริ่มกันเลยครับ เริ่มที่ซองแรก อย่าลืมนี่ครับไปทำแบบสอบถามกันด้วยนะครับ โอเคมา อ่ะเราครับอันนี้ก็ใช้งานครับเพราะว่า เอช พี มันเจ็ดสิบนะครับของเซอร์ไนท์อ่ะโอนิเนียครับลูซิโอนะครับงานวิจัยศาสตราจารย์ใบนี้ก็ใช้ครับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับแล้วไม่ซื้อชุดของ starter นี่ก็มีให้นะฮะมาวาทาโกะนะครับปุ๊บบิริดามะแล้วก็อึ๊บพูคูลิน ex ครับอ่าใบนี้ก็เก่งใช้ได้นะครับแล้วก็เสน่ห์ของซากิสองใบนี้นี่คือมาจากชุดของนี่เลยครับหนึ่งห้าหนึ่งนะครับอ่ะข้างหลังครับก็จะเป็นคาบิกอนนะครับแล้วก็มีจดหมายให้กำลังใจโอเคงั้นเราจะแยกครับสำหรับการ์ด support แล้วก็ item นะครับมาดูกันต่อที่ซองที่สองนะครับมาดูว่าจะได้อะไรครับนี่ลิโซนี่ก็เป็นใบใหม่ครับมีมาพลังครับซึ่งจะไม่รับเอฟเฟกต์ของท่าต่อสู้นะครับแล้วก็ตัววาง damage ไม่โดนนะครับหลักๆเลยอ่ะมาโยรู้ครับเรนโทล่าใบนี้ก็เจ๋งนะฮะถ้าเกิดการรางวัลของฝั่งเราเนี่ยมากกว่านะครับก็ลงได้เลยอ่ะโฮริงนะครับปุ๊บฟูดิน ex ครับมาจากไหนฮะหนึ่งห้าหนึ่งอีกแล้วครับแต่ว่าเป็นอีก art หนึ่งนะคนละรูปกันเลยนะครับมาครับสองที่สามนะครับพูคูรินอ่านี่ combo กับ deck พูคูริน ex เลยครับแล้วก็มีพูรินด้วยอ่ะช่วงเริ่มต้นเปาเจียน ex ครับนี่ก็เป็นอีก art หนึ่งครับนี่เป็น deck น้ำที่เก่งอีก deck หนึ่งถ้าเกิดใครสนใจ deck น้ำนี่แหละฮะของดีเลยแต่ก็ยังมีโครงของ deck นี้อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเจอหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับอ่ะริวโซจีโคตรดีนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเรามีการรางวัลเยอะกว่าเราเสียปุ๊บครับจะมีเทียบเท่ากับพลังงานสามลูกนะครับอะไรก็ได้นะฮะโอเคแล้วพี่ที่นี่เอาไว้เล่นกับพูคูรินนะฮะโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะมาครับซองที่สี่นะครับ โอ้นี่คือแบบมี ex ทุก ทุกซองเลยนะครับอ่ะเคอเรียครับนี่ซาบิเอะไว้กับพอเจน ex นะครับอ่าจะเป็นอีก art หนึ่งอ่ะมีนิวร่านะครับเฮรัชเชอร์นะครับเทฟฟี่อันนี้ก็โอ้โห ความสามารถไม่ทำงานนะฮะอ่ะอุ้ยอุ้ยนี่ครับ shiny ครับเซโกครับโอ้ สวยเลยนี่ไปอีกสีหนึ่งครับชัดเจนเลยเนี่ย เอาละได้ครับ shiny หนึ่งใบนะฮะแล้วอะไรครับข้างหลัง พีเจีย ex ครับนี่ก็ไว้เล่นกับลิซาดอนนะฮะโอ้การ์ดดีนี่ครับที่ผมอยากได้ครับเนติโอครับ มันดียังไงครับผมเล่น deck พลังจิตนะครับเพราะว่ามันเอาการ์ดพลังงานบนมือเนี่ยติดให้กับบน bench นะครับแล้วก็ติดปุ๊บเนี่ยจั่วการ์ดสองใบนะครับเนติโอครับสัมผัส Sixth Sense อ่าห้างในเมืองครับแล้วตามด้วยโบตันโบตันนี่ก็การ์ดใช้งานครับ ได้ shiny มาแล้วครับหนึ่งใบนะครับนี่คือการล่า shiny หรือเปล่าเนี่ย เปิดมาสี่ซองได้ shiny มาหนึ่งใบนะครับสำหรับหนึ่งบล็อกนะครับอ่าต้องเหลืออีกหกนะครับมาลุ้นกันต่อครับว่าจะได้อะไรนะครับเคซี่นะครับโดโดริโอชุดหนึ่งห้าหนึ่งครับใบนี้ดีฮะแล้วก็มีสตาร์มี่นะครับปุ๊บ อู้ shiny ครับโมโตโทคังเงะครับนี่สุดยอด เฮ้ยสีเป็นอย่างนี้เลยผมเพิ่งเห็นว่า shiny อยู่สีนี้เนี่ย ดูเป็นมังกรเยอะมากครับ แต่มันก็เป็นมังกรจริงๆนะ แล้วก็อีกใบหนึ่งครับที่ซ่อนอยู่ครับนั่นคือรอยล้อเหล็ก ex นะครับใบนี้เป็นใบใหม่ครับของชุดนี้นะครับรอยล้อเหล็ก ex นะครับซึ่งมีความเก่งนะครับพอโจมตีท่านี้ปุ๊บนะครับต้องถอด Booster Energy นะครับของอนาคตนะครับถอดปุ๊บเนี่ยจะมีโล่ป้องกันตัวเองครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบรออยู่นะครับ อ่าโอเคไป โอโมดากะนะครับอ่ามีมาให้ใช้ใหม่อุ้ยเซเกรฟอีก art หนึ่งนะฮะเนี่ยความสามารถมันดีมากครับติดพลังงานน้ำกี่ใบก็ได้นะครับถ้าเกิดมันอยู่บนสนามแล้วนะครับ อ่ะโอ้ โอ้ ราโบน ex ผมชอบราโบนครับในบรรดาสามตัวผมชอบราโบนอยู่แล้วนะฮะ ดีใจได้แล้วไม่ต้องไปตามหานะครับแต่คิดว่า คนหลายๆคนก็คงอยากจะ ปล่อยนะแต่ว่าผมชอบนะครับได้แล้วก็ไม่ต้องไปหาแล้วฮะราคาอาจจะไม่เยอะมากเพราะว่าถ้าไฟดูไม่ค่อยเก่งนะช่วงนี้นะครับอาจจะต้องรอในชุดหน้าๆครับถ้าไฟน่าจะเก่งขึ้นโอเคครับได้แล้วฮะนี่เป็น เอส เอส อาร์ นะฮะอีกประมาณเท่าไหร่อ่ะ เหลืออีกประมาณสี่ซองนะครับก็คิดว่าน่าจะไม่ออกระดับ เอส อาร์ แล้วนะครับเพราะว่ามันออกอันนี้ไปแล้ว ไม่น่ามีเบิ้ลนะครับไม่น่ามีเบิ้ล จิจิโอนครับป๊อปโปครับป๊อปโป shiny ถ้าเกิดอยากเล่น shiny นี่น่าจะรู้นะครับเนี่ย ออนเวิร์ด ex ครับ ดีครับดีเนลเคอร์นี่ก็เป็นใบใหม่ครับของชุดนี้นะครับ โอเคพาเดเคลอสครับแล้วก็เปเปอร์อุ้ยเปเปอร์นี่การใช้งานแบบสามัญสุดๆครับชุดนี้มีนะฮะไปเปิดกัน ต่อไปนะครับอ่ะ มิมิคิวนี่ก็การ์ดเก่งฮะการ์ดเก่งเลย ไว้ตรงนี้เลยฮะ อ่ะอุ้ยลาวโบน ex ครับ <laughs> โอเคครับได้มาแล้วแต่ไม่เป็นไรฮะ อ่ะโอเค เครื่องรางความกล้าก็เป็นการ์ด item ที่ไอเทมติดโปเกมอนที่ดีนะครับเอาไว้ติดให้กับโปเกมอนพื้นฐานนะครับเพิ่ม เอช พี อีกห้าสิบเห็นไหมมีแต่ของการ์ดใช้งานทั้งนั้นน่ะใครมาตอนนี้นะครับไปเปิดกันครับยูมิทิริโอและสีเขียวอย่าบอกว่าเป็น อย่าให้เป็นเนี่ยอย่าให้เป็นมัสคเนีย ไม่ใช่ครับ มีใช่ไหมมัสคเนียเพราะผมว่ามีเนี่ยฮะอยู่นะครับอ่ะโฟเรทอส ex ครับอัมเบชั้นยอดอ่ะนี่การ์ดดีครับนี่จำไว้เลย ของดี เอาละครับซองสุดท้ายครับของบล็อกนี้นะครับอิลูกาแมนนะครับซึ่งรู้สึกว่าจะมี art พิเศษนะครับเป็นสีดำ เป็น shiny นะฮะนี่คารุเกะนี่ก็ใช้ลิซาโดอีกหนึ่งใบอ่ะมาสคเนียครับกำลังถามถึงเลยนะครับก่อนหน้านี้และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ได้มาแต่ก็เป็นอีก art หนึ่งนะ นี่อันนี้อันนี้เป็นของที่ทุกคนต้องการอยู่แล้วนะครับนาจโมนะครับอ่า แล้วก็มีลูมินัสเอเนจีนะครับแล้วปิดท้ายด้วย มาเนเน่ครับจบแล้วครับสำหรับหนึ่งบล็อกนะครับเห็นไหมไวมากครับหนึ่งบล็อก <laughs> มีหมดสิบซองครับไปกันต่ออีกบล็อกหนึ่งครับมาผมก็อยากรู้ครับว่าผมจะมีความโชคดีบ้างไหมครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเปิดให้เห็นกันเท่าไหร่นะครับ ปกติจะเปิดกับ กับคนที่รู้จักนะครับเพราะว่าไปดูดดวงเขาอ่ะอีกกล่องหนึ่งแล้วกันครับเห็นว่าเป็นกล่องที่แบบน่าสนใจจริงๆแล้วก็เปิดได้ไวมาก เอาละครับมาต่อที่กล่องที่สองนะครับมา อืมจับไป ชุดนี้บอกเลยว่า หมดแล้วหมดเลยนะครับ มันมันมันเป็นอารมณ์เหมือนช่วงเนี้ยเอ่อ VMAX Climax หรือจะเป็นจักรวาล V-Star ครับอารมณ์นั้นเลยนะครับเตอร์โผล่มากระจายความโกรธออกออนแบ็คครับหลังออนแบ็คนะครับเอาออนแบ็คนะ ไม่ธรรมดาครับ มิว ex ครับ ของดีฮะนี่ของดีผ้าคาดหัวสู้ตายนี่ก็การใช้งานเหมือนกันนะฮะ ชุดหนึ่งห้าหนึ่งนี่ผมเปิดไม่ได้เลยนะครับมิว ex ต้องไปเปิดนอกรอบอ่ะ <laughs> ถึงได้มาได้เป็นแบบไอเนี้ย เอส เอ อาร์ มานะครับ มาดูว่าอันนี้จะได้หรือเปล่าครับรู้สึกอันนี้ก็มีนะมิวมีนะอีคานิซุมินะครับอีคิริงโกะก็การใช้งานอีกแล้วครับไว้ใช้ตอนเริ่มเกมนะครับเอาละครับมาต่อที่ซองที่สามครับปึ๊บโดโด้ครับแคปซูลเผ็ดขึ้นครับเผ็ดขึ้นเอฟคีครับ โยโรโนซารุ โอ้โห เหมือนกับล่างเลยนะนี่ออกมาปุ๊บเปิดปุ๊บโอ้โหโกคูริซารุให้ตายเถอะอืม shiny นะฮะ shiny อ่าอุ้ยงายักษ์ ex ครับ นี่การ์ดนี้น่าสนใจครับ งายักษ์ ex ครับโบราณนะครับนี่ก็เป็นชุดใหม่ก็เหมือนกับตะกี้ครับเมื่อกี้ผมได้อะไรครับรอยล้อเหล็ก ex นะครับอ่านี่อีกหนึ่งใบครับสะสมกันเลยนะฮะมาครับพอต่อไปครับอ่ะโบรอนพาโมครับแมนคีเพอร์มอดกำเนิดไฟฟ้าปึ๊บ เซเครตเยี่ยมใบนี้ต้องเก็บใบนี้ต้องเก็บ อึ๊บ โอ้โห ปี โอ้น้องปี shiny ครับไปที่ผมใช้ครับไปที่ผมใช้ เยี่ยมเลยฮะได้มาแล้วฮะอุ้ยอวิวีครับ ex นะฮะ อารามจริงๆตอนนี้ยังไม่ออกนะครับสำหรับของระดับช่องของ เอส อาร์ นะฮะขออย่างเดียวเลยอยากได้มากไอตัวหน้ากล่องนะครับเป็นแบบ เอส เอ อาร์ จะเจ๋งเลยนะฮะ โดโดเคซันครับความเป็นผู้นำของใบนี้ก็คือ โอ้โหออนเบิร์ด ex ครับเป็นแบบ shiny โอ้น้ำตาผมจะไหลครับปูไหลด้วยความโศกเศร้าครับ <laughs> ไม่ได้ดีใจเลยนะเนี่ย โอ้ย แย่จริงผมอ่ะอยากได้อาร์ตพิเศษอ่ะ นี่คือ แอบเกลือนะครับอันนี้แอบเกลือนิดนึง มันไม่ใช่แบบว่าจะได้กันง่ายๆนะฮะเพราะว่าในชุดนี้นะครับมีอาร์ตมากกว่าสามร้อยกว่าแบบนะครับบอกเลยว่าเก็บกันตาแหกนะครับอ้วกเลยทีเดียวนะครับ นามิอิรุกะนะครับอ่ะ สำหรับอิรุกะแม่อุ้ย คิราโฟครับ ex นะครับ จดหมายให้กำลังใจขอบคุณนะสำหรับนักเรียนพาวเดียเอ้ยนักเรียนพาวเดียก็ใบใหม่เนาะใช่ไหมแต่มัน art ที่ดีนะ art ดี โอเคครับมา รู้สึกว่า shiny จะให้มาสามใบนะครับตรงนั้นก็น่าจะไม่มีเลยแล้วจากที่ดูนะครับ นี่เป็นโดโอนะครับแล้วก็ได้โบตันมาแล้วก็บีชคอร์ดนะครับของดีเลยบีชคอร์ดนะครับ ไม่น่ามีจริงครับเพราะว่า shiny สามแล้วก็ เอส อาร์ หนึ่งตรงนั้นก็จะเป็นอีธรรมดาแล้วไม่มีแล้วอุ้ยได้ลิซดอนครับ ลิซาดอง โอ้ดีครับก็ดีได้มาหนึ่งนะฮะลิซาดอนปึ๊บ โอเคแล้วก็ได้เป็นคู่คืนพลังงานพิเศษนี่ก็การ์ดดีครับโอ้โห ไอไอไอส่วนของ item แล้ว item ติดโปเกมอนนี่คือเจ๋งมากนะครับเจ๋งมากๆบล็อกนี้อะไรเนี่ยหมายถึงผมเนี่ยได้อะไรมาเนี่ย เอ่อได้อะไรเอ่ยกระเป๋านี้โมโอ้ราวโบอีกหนึ่งใบครับ อ่ะให้โบทางมาด้วยเอา เอาละครับซองสุดท้ายครับ มาสคาเนียครับมาสคาเนีย เอาละครับก็สำหรับ โปเกมอนนะครับระดับ ex เนี่ยผมอาจจะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นใบเก่าใบใหม่ก็จะเป็นรอยล้อเหล็ก ex นะครับแล้วก็งายักษ์ ex และนี่คือ shiny ที่ผมได้ครับคือหนึ่งกล่องจะให้มาทั้งหมดสามใบ นะครับ นี่รู้สึกว่าสล็อตที่เป็นระดับเอ่อ เอส เอ อาร์ นะครับที่เราตามหาเนี่ยตามหน้ากล่องนะครับแบบสวยๆเนี่ยจะอยู่ในสล็อตของสล็อตนี้แหละนะครับถ้าเกิดได้มาหนึ่งใบก็ก็ถือว่าโชคดีมากนะฮะโชคดีมากๆแต่นี่คือผมไม่ได้นะครับก็เป็นน้องๆ shiny ครับมีกรอบปกตินะครับแต่ข้างในวิบวับมากนะครับวิบวับมากอืมสวยงามครับสวยงามพอมันสะบัดพร้อมกันมันสวยงามมากโอเคครับและนี่คือตัวระดับเอ่อ เอ่อนั่นแหละครับนั่นแหละเอ่อปิดใบนี้ไปก็ได้ครับใบนี้อย่างน้อยถึงทุกคนจะคิดว่าเออก็ไม่เก่งอะไรก็พี่แต่ว่าเออแต่แต่พี่ชอบนะครับสำหรับเราโบน ex นะฮะ โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดกล่องนะครับของ ไชนีเทรเชอร์ ex นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้การ์ดดีๆกลับไปนะครับบอกเลยว่าวางขายแล้วนะครับรีบๆไปหากันมานะครับผมเชื่อว่าชุดนี้จะเป็นชุดที่หลายคนต้องการเพราะว่าอาร์ตมันสวยมา นะครับงั้นผมขอโชว์รูปนี้เลยฮะอ่ะเป็นรูป ลิซาร์ดอน ex นะครับแล้วก็มี Snipe ex ละกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนน่าจะอยากได้นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับขอจากลาแต่เพียงเท่านี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและเราไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ